สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเรากลับมาพูดถึง Injustice กันต่อเลยดีกว่า ในตอนนี้นะครับเรื่องราวของมหากาพย์ Injustice ของเรานั้น ได้เดินทางมาถึงภาคที่ 5 ใน part ที่ 18 กันแล้ว อีกเพียง 3 part เท่านั้นนะครับผมเรื่องราวของเรานั้นก็จะมาถึงบทสรุปกันในภาคที่ 5 ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวในภาคที่ 5 นั้นยาวมากๆนะครับ แล้วมันจะเป็นภาคสุดท้ายใน comic แล้วด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนั้นเข้มข้นมากๆนะครับผมในตอนนี้ซูเปอร์แมนนั้นถลำลึกเกินไปแล้ว ซึ่งเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงท่านผู้ชมต้องรอติดตามชมกัน ในตอนนี้ก่อนที่จะไปเริ่มรับชมกันนะครับ เราจะขอเตือนท่านผู้ชมกันก่อนเลย หากท่านผู้ชมคนไหนนั้นยังไม่ได้ดูตอนที่แล้ว หรือว่าภาคที่แล้วตอนเก่าๆเนี่ย อยากให้กดกลับไปดูก่อนนะครับ จะได้ดูกันรู้เรื่องเต็มที่ไม่ข้ามตอน ไม่ได้ดูแบบไปๆมาๆอะไรแบบนี้นะครับผมดูกันเรียงๆไปทีละตอนนะจะได้สนุกกับเรื่องที่สุดอะไรแบบนี้ ให้เวลากดกลับไปดู 3 2 1 ในตอนนี้นะครับ เราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นได้รู้เรื่องราวกันมาหมดแล้ว เรามารับชมเหตุการณ์ Injustice Year 5 ใน part ที่ 18 กันเลยดีกว่าครับ ในตอนนี้อาการของซูเปอร์แมนนั้นแย่มากๆ ซูเปอร์แมนนั้นได้รับผลกระทบโดยตรงจากแร่คริปโตไนท์ซึ่งในตอนนี้เองแม้ว่าเดอะแฟลชนั้นจะนำคริปโตไนท์ออกไปแล้ว ผลข้างเคียงจากคริปโตไนท์นั้นก็ยังคงอยู่คลาร์กจะเป็นยังไงบ้างนะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งในเวลาต่อมานี่เองนะครับผมแบร์รี่อเลนนั้นก็ได้เข้าไปแสดงความเสียใจกับฮอกเกิลถึงการจากไปของฮอกแมนด้วย ฉันเสียใจด้วยนะกับเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่หรอกไม่ต้องเสียใจหรอกแฟลชฮอกแมนน่ะฮอกแมนเขาเลือกทางของเขาเองฮอกแมนน่ะเลือกที่จะอยู่ฝั่งต่อต้านเอง เพราะฉะนั้นนายไม่ต้องเสียใจไปหรอก และในตอนที่ทุกคนนั้นกำลังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นี้เองนะครับผมไดอาน่านั้นก็ดูเหมือนว่าจะตั้งสติได้แล้ว เราจะมามัวเสียเวลาแบบนี้อยู่ไม่ได้ ในตอนนี้ฉันว่าพวกของแบทแมนจะไปได้ไม่ไกลมากนะ ออกไปตามหาพวกมันที เราต้องหาตัวไซบอร์กให้ได้โดยเร็ว แบทแมนลักพาตัวไซบอร์กไป ทุกคนรีบออกไปตามหา ซึ่งในตอนนี้เองนะครับผมเหล่าสมาชิกจัสติสลีกที่เหลือนั้นก็ได้ออกไปตามหาไซบอร์กกันฮอกเกิลชาแซม แล้วก็เดอะแฟลชนั้นได้รีบออกไปตามหาในทันที ในเวลาเดียวกันนี้เองไดอาน่านั้นก็อาสาที่จะอยู่คอยดูแลซูเปอร์แมนนะครับซูเปอร์แมนใจเย็นๆค่อยๆลุกขึ้น ไม่เป็นไรไดอาน่าฉันลุกเองได้ซูเปอร์แมนฟังฉันนะไอเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าแบทแมนนะยอมฝากชีวิตขนาดนี้เพื่อมาลักพาตัวไซบอร์กไป ฉันว่าไซบอร์กต้องมีอะไรบางอย่างแล้ว ใช่แล้วล่ะไดอาน่าไซบอร์กนะมีบางอย่างที่พวกแบทแมนต้องการอยู่ ใช่แล้วฉันรู้นะครับ แต่ทว่าไอ้พวกแบทแมนน่ะต้องการอะไรกันล่ะ แต่ดูเหมือนว่าซูเปอร์แมนนั้นจะไม่ยอมตอบนะครับผมว่าแบทแมนนั้นมาเอาอะไรจากตัวไซบอร์กไปกันแน่ โทรหาเล็กซาไดอาน่าโทรหาเขาเดี๋ยวนี้ ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองนะครับ เหตุการณ์นั้นก็ตัดกลับไปที่ฝั่งของแบทแมนบ้าง ในตอนนี้นั้นแบทแมนได้เดินทางมาที่ซากปรักหักพังของเมืองเมโทรโพลิส แบทแมนนั้นได้มาเริ่มแผนการของเขาที่นี่ ที่แห่งนี้นั้นไม่มีใครคิดหรอกว่าจะมีใครมาที่นี่ และในตอนนี้เองสมาชิกทีมแบทแมนนั้นก็ได้เริ่มแฮกตัวของไซบอร์กในทันที ดูเหมือนว่าทีมของแบทแมนนั้นจะมีเวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้น อีก 5 นาทีถ้าพวกเขาทำแผนการนี้ไม่สำเร็จแล้วก็ไซบอร์กนั้นจะสามารถ restart ตัวเองขึ้นมาได้ ในตอนนี้เองทีมของแบทแมนนั้นต้องเร่งมือแล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมบาบาร่านั้นก็จะสามารถแฮกเข้าไปในระบบดาวเทียมได้ แต่ทว่าพวกเขาก็ต้องเจอปัญหานะครับ พวกเขานั้นต้องการจะหาภาพที่ซูเปอร์แมนฆ่าคนบริสุทธิ์ แต่ทว่าดาวเทียมของไซบอร์กนั้น เก็บภาพของโลกทั้งใบเอาไว้ เราจะหาเจอได้ยังไงภายใน 5 นาทีเนี่ย ซึ่งในตอนนั้นเองแบทวูแมนนั้นก็ได้พูดขึ้นมา search ไปที่ก็อตแฮมสิฉันสามารถหามันเจอได้ ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองนะครับ ในขณะที่แบทแมนนั้นกำลังปฏิบัติงานอยู่ เหตุการณ์นั้นก็ตัดมาที่ Hall of Justice บ้าง ดูเหมือนว่าในตอนนี้ซูเปอร์แมนที่อาการไม่ค่อยดีเนี่ยจะคร่ำครวญถึงเรื่องไซบอร์กอย่างเดียวเลยไดอาน่าเราต้องเอาไซบอร์กกลับมาให้ได้นะ พวกเรานะมาไกลขนาดนี้แล้ว พวกเราไม่สามารถปล่อยให้แบทแมนนั้นทำลายแผนของเราได้ อย่าให้แบทแมนนั้นเข้าถึง ในตอนที่คลาร์กนั้นกำลังคร่ำครวญอยู่นี่เองนะครับ เขาก็ได้หมดสติไป เข้าถึงอะไรกันล่ะ นายตอบฉันก่อนสิ คลาร์กนายอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ ตื่นขึ้นมาก่อน ในเวลาต่อมานี่เองนะครับผมดูเหมือนว่าสมาชิกทีม Justice League นั้น จะไม่มีใครหาทีมของแบทแมนเจอได้เลย ซึ่งในตอนนี้เองนะครับผมแบร์รี่นั้นก็ได้เดินทางมาหาเล็ก เล็กฉันขอคุยด้วยหน่อยสิ แต่ตอนนี้เราต้องหาไซบอร์กนะ เราต้องรีบหาไซบอร์กให้เจอ ไม่เป็นไรหรอกนะเราคุยกันก็ได้แป๊บเดียวเอง ฟังนะเล็กฉันลองคิดทบทวนมาหลายรอบแล้ว คิดทบทวนมาทุกวิถีทางเลย ว่าทำไมแบทแมนนั้นถึงต้องการลักพาตัวไซบอร์กไป แบทแมนนั้นต้องการอะไรบางอย่างจากไซบอร์กใช่แบทแมนต้องการจะแฮกเข้าไปในระบบของไซบอร์กยังไงล่ะ แต่ทำไมแบทแมนต้องแฮกเข้าไปในระบบของไซบอร์กกันล่ะ เล็กนายลองคิดดูสิ ฉันคิดว่าบางทีนะแบทแมนอาจจะเจออะไรบางอย่างก็ได้ อาจจะเจอหลักฐาน อาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่ซูเปอร์แมนทำชั่วลงไป ความลับที่ดำมืดของเขายังไงล่ะ แบทแมนน่ะคงต้องการจะนำหลักฐานชิ้นนั้นมาต่อต้านกับซูเปอร์แมน หลักฐานอะไรล่ะแฟดนายลองพูดมาหน่อยสิ ไหนนายลองยกตัวอย่างมาหน่อยสิ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ แต่ฉันคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวกับการตายของอัลเฟรดก็ได้นะ บางทีซูเปอร์แมนอาจจะมีการรู้เห็นกับเรื่องนี้ แบร์รี่นี่นายคิดจริงๆเหรอว่าซูเปอร์แมนมีส่วนกับการตายของอัลเฟรดเนี่ย ใช่สิฉันคิดอย่างนั้น งั้นเหรอ ถ้าเรื่องราวที่นายพูดเป็นความจริงเนี่ย บางทีนี่อาจจะเป็นเวลาที่ความลับถูกเปิดโปงก็ได้นะ บางทีความลับของซูเปอร์แมนอาจจะกำลังถูกเปิดเผยก็ได้ และในตอนนี้เองดูเหมือนว่าทีมแบทแมนนั้นจะเจอแล้วนะครับผม แบทแมนนั้นได้เจอแล้ว คลิปที่ซูเปอร์แมนนั้นได้ฆ่ากลุ่มโจ๊กเกอร์ทุกคนซูเปอร์แมนฆ่าคนบริสุทธิ์ไปกว่า 200 คน และในตอนนี้โลกทั้งโลกนั้นจะต้องได้รับรู้มันว่าซูเปอร์แมนทำอะไรลงไป และในช่วงไม่กี่วินาทีต่อมานี้เองแบทวูแมนนั้นก็ได้ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก ทุกๆคนจงดูการถ่ายทอดสดนี้ พวกคุณทุกคนจะได้เป็นพยานถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เรื่องราวที่กลุ่มปกครองนั้นไม่ต้องการให้พวกคุณเห็นซูเปอร์แมนน่ะซูเปอร์แมนเป็นฆาตกร ในตอนนี้แบทวูแมนนั้นได้ถ่ายทอดสดข้อความของเธอนั้นไปทั่วโลกในทันที ในตอนนี้ข้อความนั้นได้ถูกแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว แม้แต่วันเดอร์วูแมนเองนั้นก็ยังดูการถ่ายทอดสดนี้ ซึ่งในตอนนี้เอง คลิปที่ซูเปอร์แมนกำลังจะฆ่าคนนั้นก็ได้ถูกเปิดขึ้นคลาร์กนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันน่ะ สิ่งที่คลาร์กกลัวยังไงล่ะ สิ่งที่ซูเปอร์แมนกลัวมาตลอด ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับผมเลเว่นนั้นจะโผล่มาช่วยแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกวันเดอร์วูแมนฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้หรอก เพื่อซูเปอร์แมนเรื่องราวทั้งหมดนี้จะถูกปิดลง และในตอนนี้เองนะครับเลเว่นนั้นก็ใช้เวทมนต์ของเธอ ปิดบังทุกอย่างลง ในตอนนี้หน้าจอโทรศัพท์ หน้าจอมือถือ หน้าจอทีวี หน้าจอโฆษณาทุกอย่างนั้นกลายเป็นสีดำมืดหมด ไม่มีใครได้รับรู้ความจริง ไม่มีใครได้รับรู้ว่าซูเปอร์แมนทำอะไรลงไป ในตอนนี้ทีมของแบทแมนนั้นตกใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาก นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จู่ๆทุกอย่างก็ดับลง เป็นอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งดูเหมือนว่าแบทแมนจะรู้นะครับผม มันไม่ใช่การแฮ็ก ไม่ใช่การทำลายระบบหรอก มันคือเวทมนต์ต่างหากล่ะ และในตอนนี้เองดูเหมือนว่าเวลานั้นจะครบ 5 นาทีแล้ว ระบบของไซบอร์กนั้นได้ reboot ตัวเองขึ้นมาแล้ว และในตอนที่ระบบของไซบอร์กเปิดการทำงานนี้เองนะครับเหล่าสมาชิก Justice League นั้นก็จะสามารถรู้ได้ว่าไซบอร์กอยู่ที่ไหน ในตอนนี้สัญญาณของไซบอร์กได้ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ไซบอร์กนั้นอยู่ที่เมโทรโพลิส สมาชิก Justice League ทุกคนเดินทางไปช่วยไซบอร์กในทันที และดูเหมือนว่าในเวลาไม่กี่อึดใจต่อมานะครับผมเดอะแฟลชนั้นจะเดินทางมาถึงที่นี่เป็นคนแรก เป็นยังไงกันบ้างล่ะ เดี๋ยวนะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่ฉันอยู่ที่ไหน ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันสวมใส่เจลอะไรอยู่เนี่ย ไม่ต้องห่วงไซบอร์กนายปลอดภัยแล้ว แบทแมนใส่มันให้นายน่ะ แบทแมนน่ะพานายมาที่นี่ยังไงล่ะ แบทแมนพานายมาที่เมโทรโพลิส ไซบอร์กฉันก็จะถามนะว่านายรู้ไหมว่าแบทแมนไปไหน แต่ดูจากท่าทางแล้วเนี่ยนายไม่น่าจะรู้ว่าแบทแมนไปไหน แต่ไม่เป็นไรหรอก ไปเถอะเราไปกันเถอะไซบอร์กออกไปจากที่นี่กัน ในตอนนี้เดอะแฟลชนั้นได้มาช่วยไซบอร์กเอาไว้ ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เอง เหตุการณ์นั้นก็ตัดมาที่ฝั่งของแบทแมนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นมนต์ดำน่ะ มนต์ดำได้มาปิดจอทุกอย่างเอาไว้ และดูเหมือนว่าคนที่ทำเรื่องนี้ได้น่าจะมีเลเว่นคนเดียวเท่านั้น และในตอนนี้เมื่อเลเว่นกลับมาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องดีของเราแน่นอน และดูเหมือนว่าความซวยของฝั่งแบทแมนนั้นจะไม่จบแค่นั้นสิครับ นอกจากมีมนต์ดำเข้ามาขัดขวางแล้วเนี่ย ระบบของไซบอร์กนั้นที่ reboot ตัวเองขึ้นมา ได้ทำลายคอมของแบทแมนจนหมดสิ้น ข้อมูลของแบทแมนทั้งหมดถูกทำลาย คอมพิวเตอร์ของแบทแมนนั้นใช้งานไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ซึ่งแบทแมนนั้นก็เซ็งมากๆเลย และดูเหมือนว่าสมาชิกคนอื่นนั้นจะเริ่มถอดใจกันแล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ยการพยายามของพวกเราก็สูญเปล่า พวกเราต้องกลับมานับหนึ่งใหม่กันต่ออีกแล้วสินะ และในเวลาต่อมานี่เอง เหตุการณ์นั้นก็ได้ตัดไปที่ฝั่งของ Hall of Justice บ้าง ในตอนนี้เล็กและไซบอร์กนั้นได้มาช่วยกันวิเคราะห์ถึงเรื่องที่ซูเปอร์แมนโดนคริปโตไนท์อยู่ คริปโตไนท์ของฮอกแมนน่ะเป็นแบบสังเคราะห์ขึ้นมา อีกไม่นานเดี๋ยวร่างกายของนายก็ดีขึ้นมาเองล่ะซูเปอร์แมน ร่างกายของนายน่ะจะค่อยๆขับคริปโตไนท์ออกมาเอง นายลองคิดง่ายๆนะซูเปอร์แมน มันก็คงประมาณว่านายเป็นไข้หวัด แล้วก็เป็นอาหารเป็นพิษด้วยมั้ง เป็น2อย่างพร้อมกันแบบรุนแรงมากๆเลยนะ นายจะมีอาการประมาณนี้โอเค แค่นั้นไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณมากนะเล็กที่มา แต่ตอนนี้นะฉันขอคุยกับไซบอร์กหน่อยได้ไหม ขอคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวนะโอเคโอเค นั่นหมายความว่านายไล่ฉันออกไปสินะ และในวินาทีต่อมานี่เองเล็กนั้นก็ได้เดินออกไปนะครับ ซึ่งในตอนนี้เองเหลือเพียงซูเปอร์แมนกับไซบอร์กแล้วซูเปอร์แมนนั้นมีเรื่องด่วนที่ต้องการบอกกับไซบอร์ก ไซบอร์กลบ database ทุกอย่างซะ ลบมันออกให้หมด นี่นายหมายถึงว่าลบจริงๆอย่างนั้นเหรอ ใช่สิ ลบมันทั้งหมดออกไปซูเปอร์แมนนั้นจะไม่ปล่อยให้มีความเสี่ยงใดๆหลงเหลืออีกต่อไปแล้วซูเปอร์แมนนั้นต้องทำลายความเสี่ยงทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งในเวลาต่อมานี้เองนะครับ เหตุการณ์นี้ก็ได้ตัดไปที่ฝั่งของเล็ก ในตอนนี้เล็กนั้นได้กลับมาที่ออฟฟิศของเขา แต่ทว่ามีใครบางคนนั้นรอเขาอยู่ คลาร์กเป็นยังไงบ้างล่ะ ดูเหมือนว่าแบทแมนนั้นจะมารอเล็กอยู่นั่นเอง บรูซนายก็รู้นี่นายไม่ควรมาที่นี่นะ ฉันรู้ว่าฉันไม่ควรมาที่นี่ แต่ในตอนนี้ฉันไม่เหลือหนทางอีกต่อไปแล้ว พวกเขานะยังสู้กับฉันได้อีกตั้งนาน แต่ในตอนนี้ฉันไม่มีทางเลือกอีกต่อไปแล้วล่ะเล็ก ในตอนนี้ฉันไม่เหลือแผนการอีกแล้ว ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับผมแบทแมนนั้นจะเข้าตาจนซะแล้ว เดี๋ยวสิแบทแมนนายก็ยังมีหนทางอยู่นี่คริปโตไนท์ยังไงล่ะ คริปโตไนท์ที่ฮอกแมนเอามาน่ะเป็นแบบสังเคราะห์ นายสามารถหามันเพิ่มได้ยังไงล่ะ ไม่ต้องหามันเพิ่มหรอกเล็ก ฉันมีอยู่แล้ว ฉันมีเก็บไว้ในแบทเคฟน่ะ ถ้านายมีเก็บไว้แล้วเนี่ยนายจะเครียดทำไมกันล่ะ ก็ฉันไม่สามารถนำมันออกมาได้ยังไงล่ะ ฉันสร้างเซฟนี้เมื่อหลายปีก่อนคอยเก็บมันไว้ ไอสิ่งนั้นนะมันเป็นอาวุธที่ทำขึ้นมาจากคริปโตไนท์และสิ่งที่ฉันกังวลก็คือฉันเปิดมันไม่ได้ยังไงล่ะเล็ก ระบบความปลอดภัยของมันดีเกินไป แม้แต่ฉันเองก็ไม่สามารถเปิดได้ การจะเปิดเซฟนั้นขึ้นมาน่ะ ต้องใช้สมาชิกคนสำคัญของ Justice League ถึงจะเปิดได้ เราต้องใช้ DNA ของคนหลายคนมารวมกัน และปัญหาก็คือทุกๆคนใน Justice League ที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ย มันอยู่ข้างเดียวกับซูเปอร์แมนหมดเลยยังไงล่ะ ฉันเข้าใจแล้วคำตอบก็อยู่ตรงนี้ไง นายไม่เห็นเหรอแบทแมน ซึ่งดูเหมือนว่าแบทแมนนั้นจะมองไปผิดที่นะครับ แบทแมนนั้นได้มองไปที่ร่างโคลนของซูเปอร์แมนนั่นเอง นั่นก็คือบิซาโลที่เล็กนั้นนำมาเก็บรักษาไว้ นายหมายถึงไอ้ร่างโคลนของซูเปอร์แมนอย่างนั้นเหรอเล็ก นายหมายถึงเจ้านี่ใช่ไหม ไม่ใช่ซูเปอร์แมน ไม่ใช่อันนั้น นายต้องการแค่สมาชิกของ Justice League มาเปิดเซฟนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วมีใครบอกไหมล่ะ ว่าไอ้สมาชิก Justice League เนี่ยต้องมาจากจักรวาลนี้ เราสามารถนำ Justice League จากจักรวาลอื่นมาเปิดเซฟนี้ก็ได้เหมือนกันยังไงล่ะ ดูเหมือนว่าเล็กนั้นจะผุดไอเดียขึ้นมานะครับผม เล็กนั้นจะนำสมาชิกทีม Justice League จากจักรวาลอื่นมาช่วยยังไงล่ะ ซึ่งเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปติดตามกันได้ในตอนหน้านะครับผม ในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน อะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลย ในวันนี้ก็ผมคงต้องขอลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนั้นสนุกกับการดู Comic World นะครับผม อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยล่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน